ค่ะต่อไปเป็นหน้า 39 นะคะ 39 40 แล้วก็ 41 นะคะ เดี๋ยวนักเรียนลองมาดูนะ อันนี้นะคะจะแตกต่างจากเดิมตรงที่นี่ตรงนี้นะคะ มีคำว่าเหลือนะคะ ดังนั้นมันจะต้องมีเศษนะคะ คราวนี้นักเรียนลองมาดูนะคะ โจทย์บอกว่า แม่ค้ามีขนมโดนัท 300 ชิ้น จัดใส่กล่องกล่องละ 9 ชิ้นนะคะ จัดใส่กล่องนะ เท่าๆกันด้วยนะ กล่องละ 9 ชิ้น โจทย์ถามว่าจัดขนมโดนัทได้กี่กล่องและเหลือขนมโดนัทกี่ชิ้นนะคะ สิ่งที่โจทย์ถามนะคะ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม ดังนั้นเราจะต้องตามหาว่าจัดได้กี่กล่องเหลือกี่ชิ้นนะคะ โดยใช้การหาร ข้อนี้นะคะ ตัวตั้งของเราคือ 300 นะคะ เราก็เอา 300 ตั้งนะคะ ในประโยคสัญลักษณ์นะคะ หารด้วย 9 ซึ่ง 300 เป็นตัวตั้งนะคะ จากโจทย์นะ 300 คืออะไร 300 คือแม่ค้ามีขนมโดนัทนะคะ เราก็เขียนไปเลยนะคะ 300 ชิ้น นักเรียนเขียนไว้เลยนะคะ บรรทัดที่ 2 คือตัวหารนะคะ ตัวหารของเราก็คือ นี่จัดใส่กล่องกล่องละ 9 ชิ้นนะคะ ส่วนบรรทัดที่ 3 คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าจัดโดนัทได้กี่กล่องนะคะ เขียนไปจัดโดนัทได้นะคะ 300 หารด้วย 9 เท่ากับหน่วยเป็นกล่องนะคะ แล้วก็เหลือขนมโดนัทนะคะ นักเรียนก็เลยเขียนไปเลยเหลือกี่ชิ้น นี่ เขียนไว้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เรามาตั้งหาร ตัวตั้งของเราคือ 300 นะคะ นี่ นักเรียนก็ตั้งหารแบบครูตรงนี้เลยก็ได้นะคะ 300 หารด้วย 9 นะคะ 9 อะไรใกล้ 3 แต่ไม่เกิน 3 ไม่มีนะคะ คราวนี้เราก็จะไปดูที่ 30 นะคะ 9 อะไรใกล้ 30 9 3 เท่าไหร่คะ 27 นะคะ ลบกัน 27 แล้ว 28 29 30 ลบกันเหลือ 3 นะคะ แล้วก็เป็น 30 เหมือนเดิมนะคะ เราก็ได้ 9 3 27 เหมือนเดิม แล้วก็เหลือเศษเท่าไหร่คะ เศษ 3 นะคะ ดังนั้นคำตอบของเราคือได้ทั้งหมด 33 กล่องนะคะ เหลือ 3 ชิ้นนะ เราก็ตอบเลขไทย จัดขนมโดนัทได้ 33 กล่อง และเหลือขนมโดนัท 3 ชิ้น